ตับ โอ้โหเกม นี่มันต้องอย่างนี้ ทีเดียวก็อยู่ ดู อืมโดนสักทีเถอะ ไอตัวเดิมนะไอ โดนแล้ว กัดแล้ววิ่งเลยอะดีนะวัดทัน มาด้วยความเร็วสูง อืม โดน โดนแล้ว ลองลากธรรมดาเลย โอ้โหลากธรรมดาเอาครับไอตัวนี้มีไซส์เลย โดนแล้ว โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผมไซส์สวยด้วย ตกล่อง ครับก็สวัสดี นะทุกคนสวัสดีทุกคนเลยครับผม สวัสดีอีกหนึ่งวัน ก็ออกมาตกปลาช่อนหมายนาเหมือนเดิมครับผม วันนี้เข้ามาน้ำเยอะนะหมายนี้ เยอะเยอะกว่าเดิมเยอะเลยครับผม แต่น้ำมันจะออกเป็น ฟองๆนะ น่าจะมีตัวนะครับแต่มันจะกัดหรือเปล่าทางนั้นแหละ หมายหมายนี้นานากับมาปักเบ็ดเยอะครับ ปักทุกวันเลยนะ ที่เห็นนะ เจอกันเรื่อยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า เจอแต่ไซส์แว้นๆเล็กๆมาสองวันแล้วเนี่ย <laughs> อยากเจอไซส์ใหญ่ๆบ้าง <laughs> ไซส์ที่สวย โอเคครับผม ก่อนไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปลุยกันเลยครับ สภาพอากาศก็เหมือนจะ มีเมฆนะ มีเมฆแบบครึ้มๆนะครับผมวันนี้ น้ำอะไรบานเลยครับ ปลาขึ้นข้างตลิ่งนี่ครับผม น้ำตื้นๆนะแต่มันเหมือนมีปลาอะไรขึ้นน้ำเหมือนกันนะ จริงแล้วผมชอบผมชอบนะนาน้ำมันตื้น โอ้โห นิดเดียวเองอะน้ำอะ คืบ นั่นไง อุ้ยขายครับ ตามมากัดอย่างนี้อีก กัดไม่โดน น่าจะกัดไม่โดนไม่ใช่ขาย ทีเดียวนั่นกัดอีกแล้วโอ้โหตัวปลา โดนเลย หลุด <laughs> ตัวไม่ใหญ่หรอกครับแต่น่าจะประมาณขีดหนึ่งได้ มันกัดแล้วมันกระชากอะตอนหลังอะ ขนาดค่อยลากนะพอกัดปุ๊บมันดึงเลยครับผม ถือว่ามันตั้งใจกัดนะ ตัวแรกก็ไปแล้ว หลุดแต่ตัวแรกนี่ ยิ้มเลยวันนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ <laughs> กัดไม่โดนน้ำมันโคตรตื้นเลยนะครับผม เฮ้ยมีปลาเฉยเลย มันมีคอกนะครับแต่ที่ผมตีเนี่ยมันไม่ใช่คอกนะครับผม ตีห่างคอกเยอะนะ ขยับอยู่นู่น น้ำมันตื้นนิดเดียวเองครับแบบเนี้ย แค่ นิ้วสองนิ้วเอง บางจุดก็คงเป็นคืบนะ คอกมันอยู่นู่นนะครับผม ผมที่ตรงเนี้ย มีตัวกัดเฉยเลย มันกัดไม่โดนน้ำมันตื้นจัด ผมก็สาลากจนอืดนิ่มเลยนะ อืม อืมโดนแล้ว โอ้โหหลุดอืม น้ำมันตื้นครับจังหวะอากาศมันไม่ดีนะ <laughs> มีไซส์เลยนะครับน่ะ มันไม่ใช่คอกนะครับผมมีลูกคอกอยู่ตรงนู้นไกลๆนั่นเลยครับผมลูกคอกอ่ะ แล้วก็ไอ้นี่มันผมตีอยู่ทางนี้นะ <laughs> เออ มีปลาเฉยเลยครับน้ำอย่างตื้นเลยนะแบบว่าเหมือนน้ำมันแค่เข้ามันหล่อน้ำไว้เฉยอย่างเงี้ย <laughs> ผมเข้ามาตีนี่ผมเห็นมีลูกคอกนะครับผมก็เลยเข้ามาเดินตีอยู่ กัดเฉยเลย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน เฮ้ยไม่รู้ไอ้ตัวเดิมไม่น่าใช่ตัวเดิมครับ ไอ้นี่กัดใหญ่เลยนะ เนี่ยดูดิครับผมไม่ใช่คอกนะครับ ปลามาอยู่ในตรงนี้เนี่ย งงเลยโอ้โหพลาดเลยเมื่อกี้ โอ้โห หลุดอีกแล้ว สามแล้วครับมันมันตื้นนะ ผมก็ปล่อยให้มันกัดแล้วนะ มันตื้นโคตรตื้นเลยครับน้ำมันแล้วมันจังหวะกัดมันคงไม่ดีนะ โดนเบ็ดด้วยเมื่อกี้นี้ไม่มีอีกแล้วมั้ง สองตัวแล้วตรงเนี้ย พามายังไงเนี่ย โอ้โหพลาดเลย ไซส์ด้วยสวยด้วยนะครับผม สองขีดสามขีดเลยอะ เอ้ย วันนี้สามตัวนะครับผมหลุดอะ หลุดติดกันเลยนะสามตัวแล้ว แต่ตัวหลุดทีแรกเล็กนะ ไอ้สองตัวนี่ใช้ได้เลย เนี่ยผมก็ลากแบบอืดแล้วแล้วมันตื้นจัดครับจังหวะกัดมันก็คือ กัดโดนแหละ ส่งมากก็ได้ครับส่งมันคุดเลย คุดเม็ดเฟิร์มเลยถ้าส่ง พอคุดแล้วมันจะคายทันทีเลยครับเพราะว่ามันสะดุด เหลือเชื่อ มีป่ะเนี่ย หมดแล้วมั้ง <laughs> พลาดหมดเลยครับผม อืมโดนสักทีเถอะ ไอตัวเดิมนะไอตัวไอตัวที่วิ่งมาเนี่ย อืมโดนสักทีเถอะ ไอตัวเดิมนะไอตัวไอตัวที่วิ่งมาเนี่ย ที่กัดแล้วผมว่ามันหลุดนะมันโดดอ่ะ อือหือโอ้โห ว่าแล้ว หัวมันโตครับผมปลา เออมันก็กัดซ้ำกัดซากนะไม่รู้ใช่ตัวเดิมหรือเปล่านะแต่มันก็น่าจะใช่นะมันกัดบริเวณเดียวกันเลยครับผม ดู นี่ เดี๋ยวเห็นเปล่า ย้อนแสงนี่ ตีบเลย <laughs> เดฟเลย อ่ะปล่อยครับผม นับนับหนึ่งนะ <laughs> เออน่าจะเป็นตัวให้หลุดไปอีกนะครับที่ฟัดหลุดอะไปแล้วนู่น จุ๋มวิ่งไปแล้ว ตับ
น้ำโอเคเลย
โอ้โหเจม นี่มันต้องอย่างนี้ ทีเดียวอยู่ ดู
ดูดู
ท่องอย่างนี้
อ้วนปักเลยอะ โอ้มีแต่มีแมวหัวโตหน่อย
อุ้ยโทษโทษโทษ
โอ้ยักษ์ใหญ่ บักเลยครับ อุ้ยหัวก็ใหญ่ตัวก็ใหญ่ ปลาใหญ่อยู่
นี่ครับผม มันเป็นปลาแม่คอกครับ เห็นลูกยิบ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  ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับผม ไม้เดียวซัดตูมเลย <laughs> นี่แล้วใหญ่ด้วยนะ นี่ หมายนาน้ำตื้นๆนะครับผม ตื้นเลยอะสักคืบนึงเนี่ยคืบนิดๆตรงนี้ประมาณคืบนิดๆครับผมแต่ถ้าเป็นด้านบนนู้น จะประมาณคืบไม่ถึงคืบเลยโอเคไปปล่อยไปครับผม ไปไปไปโอเค อืมไป ปลามันก็จะกัดคนเดินนำหน้าแหละ <laughs> เฮ้ย มีปลาอะไรวิ่งไม่รู้ ตับ อืม ตีตรงไหนวะ ร้ายกัดไม่กัดไง โดนแล้ว โดนแล้ว <laughs> กัดแล้ววิ่งเลยอะดีนะวัดทัน <laughs> นี่มาแล้วไอ้ป๊อก <laughs> ไอ้นี่เปล่าวะ
น่าจะไอ้นี่เลยพี่มันอยู่ตรงนั้นเลยอะ
ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก มาแล้วผมปลาที่สามารถเก็บได้ <laughs> ปล่อยไปสอง แล้วก็หลุดไปสาม อ่ะ กัดเป็นยางแค่ มาแล้วตามแรก <laughs> ครึ่งวันแล้ว ไปลุยต่อครับผม มาด้วยความเร็วสูง <laughs> โอ้หลุดพอดีเลยเจมส์ หลุดพอดีเลย
โอ้โหมาแล้วลอยตรงนี้เลย
<laughs> จากนู่นนะมานี่ โอ้โหกัดเหมือนไซส์แบบว่าครึ่งโล ตัวน้อย
โอ้ยปุ๊กเลยอะ อ๋ออิ่มเนี่ยมันกลับเยอะลอง
เนี่ยร่องร่องเนี้ยร่องยาวไปเนี่ย
อุ้ยพี่มันก็มี
พอได้
พอได้อยู่นะ
อืม
อ้วนปักเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ ตัวเล็ก <laughs> ครับ นี่ครับผม <laughs> บิน บินมาอย่างไกล <laughs> สิบเมตรอะ
โดดแบบวาขาลงมา
อ่ะเดี๋ยวครับผมแต้มที่สองมาแล้ว <laughs> ที่ตามตรงร่องนะผมน้ำมันตื้นนะ น้ำตื้นและน้ำร้อนด้วยเนี่ยตอนนี้ก็บ่ายโมงครับผม กัดเม่นยางแคะ โอเคลุยกันต่อครับ กัดเหมือนใหญ่ <laughs> งัดแถลงเลย ฝนมาเขียวปี ไม่รู้ศาลานี้ก็น่าจะแข็งแรงดีครับผม เดี๋ยวนั่งสักแป๊บนึง กว่าจะถึงเราก็กว่าจะถึงผมก็คงแบบว่าคงซาแล้ว เดี๋ยวให้รู้กันต่อ โอ้โห คอกครับผมเนี่ยดูดิ ดูตัวคอกนี่ ใช่ปะเนี่ยมันคอกปลาช่อนหรือเปล่าเนี่ย มันเป็น น่าจะใช่มั้งครับมันเป็นอย่างเงี้ย มันไม่ใช่สีแดงนะมันสีออกน้ำตาลน้ำตาลน่ะ อันนี้เหมือนใหญ่เลยครับพุ่งมันเนี่ย แต่ไม่กัดนะ ตีตั้งหลายไม้กว่าจะมีอาการออกมา เหมือนมีไซส์เลยอันเนี้ย เหมือนจะเก็บได้นะ <laughs> ตีไม่ตรงอีก พุ่งออกมาแล้วยังไม่ตับอีกอะ พุ่งออกมาแบบหยุดพุ่งมาแล้วก็หยุดนะ มันไม่กัดนะดูดิ โอ้โห อุ้ย โอ้ยังตามมากัดตรงนี้อีก เมื่อกี้มันเหมือนกัดกระโดดกัดเลยนะครับผม นึกว่ามันคายแล้วมันก็จะกะกะจะยกเหยื่อขึ้นแล้วมันมันยังตามมากัดติดตะลิ่งนี่อีกนี่ขึ้นน้ำข้างหน้านั่น อืม โดน อืม โดน โดนแล้ว <laughs> เออ ตามพุ่งพรวดพรวดออกมาเลยนะ กระโดดกัดเลยอะ ใช้ได้เลยไซส์ ขนาดพี่ยกเหยื่อแม่งโดดกัด <laughs> เดี๋ยวไปรถก่อนนะครับ
น้ำหนักวะ
โดนจนได้ โอ้โหตีเป็นสิบไม้กว่าจะมีอาการแล้ววะ ลากผ่านไปผ่านมาอย่างนี้ แต้มที่ไหนเนี่ยสามแล้วมั้ง นี่ครับ สายโอเคเลยแบบนี้ <laughs> กัดผิด ยกเหยื่อขึ้นนึกว่ามันไม่เอาแล้วมันยังโดดกัดอีกนะนี่ กัด แล้วมันขึ้นน้ำตีซ้ำไปกัด เรียบร้อยครับผม ได้แต้มเลยอ่ะสามแล้วกัดเป็นยางแค่ลุยต่อ โอ้โห หลุด มีไซส์ด้วยครับผม โอ้โห สองสามขีดเลยนะนะ ขาดจะเลิกอยู่แล้วครับผมฝนมันตกแต่ฝนมา โอ้ปลาเยอะครับ มันตรงนี้ปลาเยอะมากเลย พลาดหลายตัวเนี่ยมันกัดแล้วมันก็คายนะครับผม ตัวมันไม่ใหญ่ที่มันกัดกัดคายๆ แต่ตัวใหญ่นะพลาดนึง ลากต้องแบบว่า สะบัดสะบัดคันหรือกระตุกกระตุกครับมันจะกัดอะ ลองลากธรรมดาแล้วมันไม่เอานะ ลองลากธรรมดาเลย โอ้โหลากธรรมดาเอาครับไอตัวนี้มีไซส์เลย โอ้โหลากธรรมดาเอาครับไอตัวนี้มีไซส์เลย โดนแล้ว โอ้โหตัวนี้มีไซส์ <laughs> ลากธรรมดาลากธรรมดาว่ามาลากธรรมดาไม่เอากัดเลยครับ ไอตัวไอตัวที่หลุดตรงเนี้ยทีแรกก็ก็ประมาณนี้ครับผมเนี่ย นี่ไซส์สวยเลย ประมาณสามขีดครับผม สามขีดนิดๆด้วยซ้ำนะมันอ้วน กัดเม่นยางแคะครับโอ้โหตรงนี้ปลาเยอะมากเลยยิ่งตียิ่งออกมากัดนะครับผม เออมันมีเนี่ยนายมีแค่เนี้ยท่วมอยู่แค่เนี้ย ปลาเยอะมากเลยครับโอเค ลุยต่อแล้วแต้มที่สี่ แต้มที่สี่ที่สามารถเก็บได้ครับผม ก็ปล่อยไปสอง ผอมหนึ่งแล้วก็เป็นคอกหนึ่ง โอเคลุยต่อครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับผมสายสวยด้วย <laughs> ถกล่อง ไอตัวที่กัดผิดเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้ นี่สายสวยด้วย <laughs> แต้มที่แต้มที่ห้าแล้วครับผมโอ้ยตัวนี้อ้วนตักเลยนี่ เออสายสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับผม แต่อันนี้น่าจะประมาณเกือบสามขีดอะ เนี่ยครับผมอ้วนมากเลย กัดเม่นยางครับผม แต้มที่ห้าแล้วยิ่งตียิ่งออกมากัดครับออกมากัดเรื่อยๆเลยอืมแต่เสียดายครับ ฝนมันเริ่มเขียวทางนู้นนะ โอเคลุยต่อครับผม ครับผมก็ โอเคแล้วครับวันนี้พอแล้ว ฝนมาข้างหลังนั้นเขียวไปหมดแล้วครับนะ ก็หมายนี้ถือว่า ถือว่าเด็ดนะ <laughs> เออปลามาจากไหนจากไหนไม่รู้ครับเยอะแยะหมดเลยหมดเยอะแยะแล้วเนี่ยเยอะมากเลยครับผม งงเลย ก็ขี่ผ่านอยู่เรื่อยนะครับผมแต่ก็ไม่ไม่ได้จอดตีอะ ลงมาตีทีแรกก็มีตัวเล็กๆกัดนะครับผม ตีไปเรื่อยๆมีตัวใหญ่ออกมากัด ตัวได้สวยเลยนู่นเขียวปีเลย ครับก็วันนี้ก็พอแค่นี้ครับผมสรุปผลงานก็ได้ ห้าแต้ม ก็ไม่รวมตัวปล่อยนะครับปล่อยไปสองคอกหนึ่งแล้วก็ผอมหนึ่ง โอเคนู่น สายฟู่สายฟู่ ฟู่สองรอบแล้วแกะอยู่นั่นเนี่ย โอเคครับผมจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมไปเจอกันใหม่ สวัสดีครับ